สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .หนึ่ง ทุกคนนะคะอ่าสำหรับวันนี้ในรายวิชาภาษาไทยนะคะเราก็จะเรียนเล่มแบบฝึกพัฒนาสมรรถนะนะคะอ่านคิดเขียนนะคะเล่มนี้นะคะ อ่าเตรียมหนังสือขึ้นมาเลยเดี๋ยววันนี้เราจะทำไปพร้อมกันเลยนะคะ ทำไปพร้อมคุณนกเลยนะคะ อ่าเอาหนังสือขึ้นมาเลยนะคะแบบฝึกพัฒนาสมรรถนะอ่านคิดเขียนนะคะ ได้หนังสือแล้วเปิดไปหน้าที่ยี่สิบหกนะคะ หน้าที่ยี่สิบหกมีเลขอะไรกับเลขอะไรเอ่ย หน้าที่ยี่สิบหกมีเลขสองกับเลขหกนะคะอ่าอยู่มุมซ้ายมือซ้ายมือของเราอยู่ฝั่งไหน อ่ามุมซ้ายมือนะคะเห็นหรือยังอาจจะเป็นหน้านี้นะคะ อ่า เปิดมาเลยค่ะเจอไหมคะหน้ายี่สิบหกนะคะมีเลขสองกับเลขหกนะคะ อ่ามุมซ้ายมือของเราอยู่ในวงกลมเล็กๆเห็นไหมคะ หน้าที่ยี่สิบหกนะคะ เจอหรือยัง อันนี้เขาบอกว่านะคะคำสั่งนะคะบอกว่าให้ดูภาพนะคะแล้วเขียนเติมสระที่หายไปนะคะลงในช่องว่างนะคะ รูปแรกนะคะข้อหนึ่งนะคะมีทั้งหมดสิบข้อสิบคำนะคะเดี๋ยวจะพาเติมสระเติมคำให้ เสร็จแล้วก็จะพาอ่านคำนะคะ อ่า ดูข้อที่หนึ่งค่ะรูปอะไรคะมีใบให้กอไก่ขึ้นต้นนะคะลงท้ายด้วยฟอฟัน เฮ้ยกอไก่ขึ้นต้นลงท้ายด้วยฟอฟันนะคะ อาจะเป็นคำว่าอะไรคะ นักเรียนเห็นในตรงนี้ไหมคะ อันนี้เรียกว่าอะไรคะลูก อะไรเอ่ยเรียกว่าอะไรคะ ขึ้นต้นด้วยกอไก่ลงท้ายด้วยฟอฟัน ถ้วยอะไรเนี่ย ถ้วยกาแฟ อ่าคำนี้เราได้คำว่าอะไรคะ คำว่า กาแฟ อ่ากาแฟ สะกดยังไงคะกาแฟใส่สระอะไรคะ กออา กานะคะเติมสระอาลงไปให้เต็มช่องนะคะ กาแฟ สระแอนะคะฟอแอแฟนะคะใส่สระแอนะคะลงไป อ่ากาแฟ นะคะเราก็ได้แล้วหนึ่งคำนะคะ ทำก่อนได้นะคะทำก่อนได้เลยหลายคนที่เห็นคำเห็นรูปแล้วนะคะนึกคำได้เติมก่อนเลยนะคะหรือว่าจะไปพร้อมกับคุณนกก็ได้นะคะเดี๋ยวเราจะมาอ่านคำพร้อมกันนะคะคำที่สองได้คำว่าอะไรคะอุ้ยง่ายมากเลยง่ายไหมคะลูกง่ายใช่ไหมคะคำที่สองคำว่าอะไร อะไรคะรูปอะไร รูปเก้าอี้นะคะ ก็เอาเกาไม่โทเก้าออีอีไม้โทอี้สระเอานะคะสระเอา สระเอา ตัวอะไรคะ ใส่สระอะไรข้างหน้าก่อน อ่ะ เป็นสระเอนะคะ สระเอก่อนนะ ตามด้วยอะไรคะ สระอา ใช่ไหมคะ อ่า ในคำว่าเก้าอี้นะคะ คำที่สามค่ะ คำที่สามคำว่าอะไรคะ คำว่าอะไรคะ ในรูปเขาทำอะไร ในรูปคือรูปอะไรคะ เหยือกน้ำ เหยือกน้ำ เทน้ำลงแก้ว ใช่คำว่าเทน้ำไหมลูก เทน้ำไหมคะ ทอเอเทนอหนู ตามด้วยนอหนู อ่า คำว่า เทน้ำนะคะ อ่า เติมสระอำ สระอำมีอะไรอยู่ข้างบน วงกลมใช่ไหมคะ อ่า ตามด้วยสระอา นะคะ อ่า อ่านว่าเทน้ำนะคะ เทน้ำ ข้อที่สี่ค่ะ รูปอะไรคะ องุ่น ไม่ใช่ อ่ะ ขึ้นต้นด้วยมอม้าค่ะ มอม้ามีคำใบ้ต่อมาก็คือขอไข่สระอือ ขึ้นต้นด้วยมอม้านะคะ จุดจุดจุดนะคะ ไม่รู้ว่าสระอะไรหายไปนะคะ มาโผล่อีกทีก็คือมีขอไข่กับสระอือ อันนี้เรียกว่าอะไรคะ สีม่วงๆนี่ ขนุนไหม มะม่วงไหม คงไม่ใช่นะคะ อะไรเอ่ย อะไรคะ มะอะไรคะ อะไรเนี่ยเป็นพืชผัก พืชผัก เอามากินกับ ทำน้ำพริกก็อร่อยนะคะ เอามาซุป อ่า มีอะไรคะ เรียกว่าอะไรเอ่ย มะอะไรคะ ขอ ขอไข่สระอืออยู่ตรงนี้ มะอะไรเอ่ย อ่า ใครได้คำแล้วเติมเลยนะคะ ใครได้คำแล้วเติมเลยเลย เติมลงเลย อันนี้คือรูปมะเขือนะคะ มะเขืออะมออะมะนะคะ มออะมะสระอะนะคะ เติมสระอะ อ่า สระอะเมื่อไม่มีตัวสะกดเขาก็จะ คงรูปของเขา แต่ถ้ามีตัวสะกดเมื่อไหร่สระอะจะกลายเป็นอะไรคะ อ่า จะกลายเป็นไม้หันอากาศจะอยู่ข้างบนพยัญชนะนะคะ มะเขือสระเอือค่ะ รูปสระก็คือมีตัวอะไรอยู่ข้างหน้าคะ มีสระเอนะคะ สระเออยู่ข้างหน้า ตามด้วยสระ อะไรคะ ตัวออ่างนะคะ อ่า มะเขือนะคะ อ่านว่ามะเขือ ต่อไปคำที่ห้าค่ะ รูปอะไรเอ่ย เป็นเครื่องดนตรีนะคะ วิชาดนตรีเราเรียนมาแล้วนะคะ ใครจำได้ว่านี่คือรูป อ่า เครื่องดนตรีอะไรนะคะ อันนี้ประเภทสีนะคะ เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย เครื่องดนตรีชนิดนี้คือ คืออะไรคะ ขึ้นต้นด้วยซอโซ่ค่ะ ขึ้นต้นด้วยซอโซ่นะคะ ตัวซอ เขาเรียกว่าอะไรคะ เรียกว่า ติ๊กตอกติ๊กตอกใครใครจะตอบนะใครตอบได้แล้วบ้างเอ่ย อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะเครื่องดนตรีชนิดนี้เขาเรียกว่าซอนะคะซออซอสระอค่ะเติมสระอลงไปนะคะ อ่าซอนะคะเรียกว่าซอ อ่าข้อที่หกนะคะหมายเลขหกเห็นไหมคะ อ่าข้อที่หกนะคะ ข้อที่หกรูปอะไรเอ่ยอยู่ในอยู่ในอ่างอยู่ในถ้วยอ่ะ ขึ้นต้นด้วยกอไก่จุดจุดจุดตัวสระหายไปมีปอปลาอยู่ข้างหลัง และมีรูปวรรณยุกต์ที่ใส่อยู่ข้างบน วรรณยุกต์ที่มีอยู่ข้างบนมีตัวอะไรบ้างคะอีอีใช่ไหมคะ อือใช่ไหมคะอ่า ตรงนี้จะใส่สระอะไรนะสระอะไรที่อยู่หลังพยัญชนะบ้างนะคะ อ่าสระอะไรคะ จะเป็นอะไรนะกอไก่กับปอปลาเป็นอะไรนะ ในรูปนี้สีสีอะไรนะสีม่วงม่วงสีเลือดเข้มเข้ม อ่าอันนี้จะเป็นมันกินได้อ่ะใบให้ว่ากินได้นะคะ กินได้มีรสเค็มๆนิดหน่อย ทำจากกุ้งเคยหรือเปล่านะคะเนี่ย เอามาทำน้ำพริกนะคะ น้ำพริกอะไรเอ่ย อ่ะทานได้นะคะอร่อยได้หรือยังคะได้หรือยัง เป็นอะไรคะกอไก่ขึ้นต้นด้วยกอไก่ตามด้วยปอปลา อ่าอันนี้เรียกว่า กะปินะคะกะปิกออะกะปออิปินะคะกะปิอ่าสระอะค่ะเติมสระอะลงไป อ่ากะปิสระอิค่ะข้างบน อ่าก็จะได้คำว่ากะปินะคะ อ่าข้อที่เจ็ดค่ะ รูปอะไรคะอุ้ยง่ายมากเลยรูป หัวใจ สระอัวนะคะกับสระไอ สระไอ สระไออะไรคะไม้ม้วนหรือว่าไม้มลายจำได้ไหมที่คุณนกพาท่องผู้ใหญ่หาผ้าใหม่จำได้ไหมคะที่มีสระไอไม้ม้วนนะคะ อ่ามีคำว่าใจอยู่ด้วยไหมคะ คำว่าใจเราจะใช้สระอะไรคะสระไอไม้ม้วนหรือว่าสระไอไม้มลาย หัวใจ ติ๊กตักติ๊กตักอ่าหัวใจตัวอะไรหายไปคะรูปสระตัวอะไรหายไป ตัววออะไรคะ อ่าวอแหวนนะคะตัววอแหวนหายไปนะคะสระอัวรูปวอแหวนนะคะอ่าหัวใจ อ่าคำว่าใจสระอะไรคะ สระไอไม้ม้วนหรือว่าสระไอไม้มลาย ไออะไรนะคะ ไอไม้ม้วนเก่งมากเลยค่ะ อ่าสระไอไม้ม้วนนะคะ ว่าหัวใจนะคะอ่าคำที่แปดนะคะ คำที่แปดค่ะ รูปอะไรคะ รูปอะไรเอ่ยกลมๆมีขาด้วยอะไรคะ มีตอเต่ากับไม้ตีอยู่ข้างบนคืออะไรเนาะทีนี้ รูปอะไรเอ่ย อ่าใครรู้แล้วบอกคุณนกหน่อยเลยว่ามันคือรูปอะไรคือคำว่าอะไรคะ คือคำว่าอะไร เขาเรียกว่าอะไรคะลูกนะ ทำมาจากไม้อ่ะใบให้ทำมาจากไม้ใช้วางของนะคะ เอาสิ่งของเอาอะไรไปวางไว้ข้างบนนะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ทำมาจากไม้นะคะ อ่าใครรู้แล้วใครรู้แล้วคะ อ่าคำว่าอะไรคำว่า โต๊ะไม้นะคะโต๊ะไม้สระอะไรคะโต๊ะไม้สระอะไรคะ แว่วๆได้ยินว่าสระอะไรนะคะ สระโอนะคะแล้วก็สระไอนะคะอ่าโต๊ะไม้สระโอนะคะรูปสระก็คือสระ โอนะคะ อ่าใส่สระโอก่อนนะคะสระโอตามด้วยสระ รูปสระอะนะคะ โต๊ะไม้ไม้คำว่าไม้สระไอไม้ม้วนหรือไม้มลายคะ ไม้ม้วนหรือว่าไม้มลาย ไม้ม้วนหรือไม้มลายคะ ไม้มลายนะคะ อ่าสระไอไม้มลาย อ่าโต๊ะไม้นะคะ อ่ารูปที่เก้าค่ะข้อที่เก้านะคะ ข้อที่เก้า อ่านว่าอะไรคะ อ่ารูปอะไรนี่เป็นเป็นเหมือน เหมือนหมุนหมุนนะคะเป็นก้อนกลุ่มก้อนเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ อะไรคะก่อนฝนจะตกมันจะมีลมพัดมาลมอีกอย่างหนึ่งเขาจะเรียกว่าเป็นอะไรคะ อ่าขึ้นต้นด้วยพอพานลงท้ายด้วยยอยักษ์มีรูปวรรณยุกต์เอ่อมีรูปสระอยู่ข้างล่างด้วย สระที่อยู่ข้างล่างพยัญชนะมีสระอะไรบ้างคะสระอุกับสระ อูนะคะอ่าตรงนี้เรารู้แล้วไม่อุก็อูแน่นอนเลยนะคะอ่าลองคิดซิคำอะไรที่ขึ้นต้นด้วยพอพานแล้วลงท้ายด้วยยอยักษ์สระอุหรือสระอูเนี่ย คิดสิคะมันคืออะไรเอ่ยคืออะไรนะ อ่าได้หรือยังคะได้หรือยังอ่าใครได้แล้วนะคะ เติมลงเลยคำนี้อ่านว่า คือคำว่าอะไรคะ พายุนะคะอ่าพายุ สระอะไรหายไป สระโอ ไม่ใช่นะคะ สระอะไรหายไปคะ พายุ พอ อ่าสระอาหายไปนะคะ สระอาพออา พายออุยุนะคะ พายุ โอเคนะคะอ่าคำสุดท้ายท้ายสุดนะคะ ก็คือข้อที่สิบอ่าขึ้นต้นด้วยสอเสือนะคะ สระอะไรหายไป ตามด้วยดอเด็กสระอืออ้าวอะไรเอ่ยสังเกตดีๆนะคะ จะเป็นคำว่าเด็กเด็กได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ เพราะว่าขึ้นต้นด้วยสอเสือ นักเรียนเห็นอะไรสีแดงๆไหมคะอ๋อเห็นค่ะ ปากค่ะ ไม่ใช่นะคะ สีแดงๆ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ ตรงนี้อ่าลูกศรสีแดงเขาชี้ลงตรง ตรงอะไรคะเขาชี้ตรงไหนคะอ่าตรงสะดือนะคะอ่าคำนี้ก็คือคำว่า สะดือนะคะสออะสะดออือดือสระอะไรหายไปคะสระอะไรคะสระอะหายไปนะคะอะเติมลงให้เขานะคะ เติมสระอะให้เขาเลย สะดือสระอือนะคะ รูปสระอะไรหายไปตัวอะไรหายไปคะตัวอะไรคะลูกออ่างใช่ไหมคะอะเติมออ่างให้เขานะคะ โอเค เยี่ยมมากเลยในที่สุดเราก็ได้ครบทั้งสิบคำเรียบร้อยแล้วนะคะะทีนี้จะพาอ่านนะคะ อ่านเป็นคำเลยนะคะ เราจะไม่สะกดคำแล้วนะ เราจะอ่านเป็นคำไปให้คล่องแคล่วเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นอ่านประโยคอ่านข้อความกันยาวๆแล้วนะคะอ่ามาดูคำแรกนะคะ อ่านว่าอะไรคะ กาแฟ เก้าอี้ เทน้ำ มะเขือ ซอ กะปิ หัวใจ โต๊ะไม้ พายุ สะดือ เยี่ยมมากเลยนะคะ เอาอีกรอบนึงค่ะ ให้เสียงดังฟังชัดเจนนะคะ หนึ่ง สอง สาม กาแฟ เก้าอี้ เทน้ำ มะเขือ ซอ กะปิ หัวใจ โต๊ะไม้ พายุ สะดือ โอเค เยี่ยมมากเลยค่ะ ทีนี้นักเรียนอ่านเองนะคะ อ่านเองอีกสักรอบนะคะคุณนกให้อ่านคนละห้ารอบไปเลยนะคะ อ่านครบห้ารอบก็เขียนชื่อตัวเองนะคะ ลงด้านล่างนะคะ เด็กหญิงอะไรเด็กชายอะไร เขียนตัวบรรจงสวยๆนะคะ เขียนชื่อนามสกุลของตัวเองลงด้านล่างนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปลงมาเข้าในอัลบั้มนะคะ ส่งงานเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณนกก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันอีกทีชั่วโมงหน้านะคะ ช่วงนี้อากาศก็ยังเย็นอยู่ขอให้นักเรียนทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองดีๆนะคะคิดถึงเด็กๆนะคะ ไว้เดี๋ยว ถ้าสถานการณ์ดีขึ้นยังไง เดี๋ยวเราก็จะได้เปิดเทอมแล้วเรามาเจอกันในห้องเรียนนะคะ โอเค ช่วงนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ